ตัวนี้เป็นฟอร์ด 2.2 นะครับทั้ง2ชุด อันนี้ก็ลองทำการเช็ค air gap นะครับ เช็ค air gap โอเคได้นะครับ อันนี้ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยเคลียร์ผิว เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็ วัด ค่า gap วัดโอห์ม โอเคโอห์มต่ำไปนิดนึง นะครับ ที่4โอเค เรียบร้อย จบ ส่ง นะครับแพ็คส่งได้นะครับ 2ชุดนะครับผม